ต้มจืดไข่น้ำใส่หมูชิ้นหนึ่งถุง โอเค เลิศ มา เขาเอาเป็น ต้มจืดไข่น้ำใส่หมูชิ้น เห็นลายหมูใช่ไหมล่ะ สันคอหมูเลิศ ฉันคือแบบภูมิใจมาก หั่นครึ่งแม่งไปเลย หั่นครึ่งไปเลย เนาะ ก็ หั่นไงดีวะ แบบนี้เนาะ เลิศ นี่ แกดูหมูดิ เลิศ หมูแบบนี้นะ ไม่ต้องอันนี้ก็ได้เนาะ ไม่ต้องหมักก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาจะมีความนุ่มเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะ เลิศ เป็นไงล่ะ ดูดิ หั่นรอไว้เลย หั่นรอไว้เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเล่นเลยอะ เนาะ พอละ ถ้าเยอะกว่านี้ก็ขาดทุนละ ภูมิใจกับหมู มีใครเคยภูมิใจกับหมูไหม ฉันภูมิใจกับหมูตัวเองมากเลยอะ ภูมิใจกับลายหมูเห็นไหม เลิศ เออ ฉันภูมิใจ ก่อนอื่นเนาะ ก็ต้องเปิดเตาแก๊สก่อน เปิดเตาแก๊ส เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไป พอประมาณ เออ เลิศ เนาะ แล้วก็รอน้ำเดือด รอน้ำเดือดนะหนู พอน้ำเดือดนะลูก หนูใส่ไข่ลงไปหนู ใส่ทีละฟองนะลูกนะ ใส่ไปทีละฟอง เออ เลิศ ใส่ไปทีละฟองแบบนี้เลยลูก เลิศ ไข่น้ำ เออ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะลูกนะ แล้วก็ค่อยๆใส่หมูที่เราหั่นลงไปเนาะ สันคอหมูเนาะลูกนะ เออ ใส่ลงไปเลยลูก เลิศ ต้มจืดไข่น้ำ ใส่ลงไปเลยลูกนะ เออ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปลูก อุ้ย หมูมันติดตรงนี้อะ รอให้มันสุกนะลูกนะ ต้มให้หมูสุกหน่อยนะลูก หมูกินดิบไม่ได้นะลูกนะ เออ ต้มให้หมูสุก หมูเนี่ยไม่ต้องหมักก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาก็จะแบบนุ่มอยู่แล้ว มีความนุ่มอยู่แล้วนะลูกนะ เออ เลิศ ก็ต้มไม่ต้องปรุงอะไรลูก เดี๋ยวมันไม่จืดเนาะ ต้มจืดไข่น้ำ ใส่หมูชิ้นเนาะ โอเค ไปลูกเอาไปเสิร์ฟ เมนูนี้ก็จะแบบว่าง่ายๆ คลีนๆ เนาะ เออ เลิศ ง่ายๆ คลีนๆ ใส่ให้หมดเลยลูก น้ำตรงน้ำซุป ร้อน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  ร้อนลูก ใส่ไปให้หมด เออ เลิศ น้ำน้อยไปไหม ไม่น่าน้อยหรอก แล้วก็ใส่ต้นหอมไปหน่อยนะลูกนะ เออ เลิศ ใส่ต้นหอมไปนิดนึง เออ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะ เออ เลิศ เมนูนี้คือเลิศ ปังมาก น่ากินมาก ดูดิ ดูหมูสิ เลิศ ไปทุกคน เอาไปให้ลูกค้า enjoy กันดีกว่า บ๊ายบาย see you นะวันนี้ ขอบใจนะทุกคนที่เข้ามาดู เออ เลิศ ไป see you.